ละครสั้นเรื่องป้าข้างบ้าน ใครที่ขอละครสั้นเรามาเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวหน่อยนะ แต่ถ้าชื่อเรื่องมันซ้ำกับอันที่เราเคยทำไปแล้ว เราก็ขออนุญาตไม่ทำให้นะคะ งั้นเราก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปเลย โอ๊ยโอ๊ยเด็กสมัยนี้เต้นอะไรเนี่ย นี่นี่มานี่หน่อยสิ มีอะไรเหรอคะคุณป้า เต้นอะไรอ่ะ โอ้โห เต้นพีท่าพีเลเลยนะ เอาป้า เอาป้ามาด่าหนูได้ไงเนี่ย หนูก็เต้นตามกระแส TikTok ป้า เนี่ยแหมลูกป้ามาเต้นน่ารักตะมุตะมิ ไม่เต้นแบบนี้เลยจ้า อ้าวแล้วลูกป้าเต้นแบบไหนเหรอคะ เดี๋ยวป้าจะไปเรียกให้ดูนะจ๊ะว่าลูกป้าเนี่ยเต้นแบบไหน โอเคค่ะนำมาเต้นแข่งกับหนูเลยไหมคะเนี่ย ก็ได้นะลูกป้าก็ไม่ได้ติดอะไร มาค่ะมาค่ะจะเต้นสู้หนูหรือเปล่า แหม เด็กสมัยนี้ยอดย้อนนะเนี่ย คอยดูเถอะ เดี๋ยวฉันจะไปเรียกลูกฉัน บีบี้ออกมาหน่อยลูกบีบี้ นี่ไงนี่ไงลูกป้า อะไรเนี่ยแม่เรียกหนูมาทำไม เอาลูกโชว์สเต็ปไปซิว่าเต้นแบบไหน ได้ค่ะ นี่เธอจะมาเต้นแข่งกับฉันเหรอ ใช่จะทำไม อ้าวนั้นมาลองกันล่ะ นี่แต่งตัวอะไรอะ อะไรของป้า โอ๊ยโอ๊ยแต่งตัวอะไรเนี่ยเด็กสมัยนี้ ดูสิ แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้ ดูรูปป้าก่อนไหมคะก่อนที่จะมาสอนหนูอ่ะ แต่งตัวอะไรไม่รู้กางเกงขาสั้นเสื้อก็เอวลอย ไม่ดูรูปตัวเองเลยนะคะป้า อ้าวไอเด็กนี่ยอดยอนนะเนี่ย แหมทำไมนะแกยอดยอนฉันเหรอ เอ้าก็หนูไม่ได้ยอดยอนนี่ สู้รูปป้าก็ไม่ได้ สวย แล้วรูปเนี่ยผมก็อะไรไม่รู้ ม้วนผมอุ๊ย อะไร รูปป้าเนี่ยไว้ผมยาวกี่ยาวแล้วคะเนี่ย ไม่อยากไปดูรูปป้าเลยนะคะ ก่อนที่จะมาว่าหนูอ่ะ อ้าวอ้าวก่อนที่ป้าจะมาว่าคนอื่นอ่ะ หัดดูรูปตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่มาว่าแต่คนอื่นไม่ดูรูปป้าเลยนะ แหม ไม่อยากเถียงกับป้าหรอกนะ หรอ แหมฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ฉัน ยายเด็กพ่อแม่ไม่สั่งสอนเหรอ อ้าวแล้วพ่อแม่ ป้าสั่งสอนมาอย่างไงคะเนี่ยโอ้โหไอเด็กนี่ ก็จบไปแล้วนะคะละครสั้นเรื่องป้าข้างบ้านใครที่อยากให้ทำละครสั้นอะไรก็ฝาก ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะคะ อาจจะมีคำพูดแรงๆนิดนึงนะคะคลิปนี้ก็ขออภัยด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ